น้ำเงินม่วง หรือเขียวนี่กดเอาได้เลยเฟี้ยวว่าเครื่องนี้ลูกค้าซื้อไป
อือฮึ
41,490 บาท แล้วนี่คือโอ้โหเคยเห็นที่ไหนไหมเครื่องแสนก็ไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย อันนี้คือลูกค้า request มาเลยนะว่าต้องเป็นสายที่เป็นสายไฟเลี้ยง 24 pin RGB สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ RGB การ์ดจอต้องเป็น RGB แรมนี่ต้องมี RGB ชุดน้ำนี่ก็ต้องมี RGB มีฮอดสายแบบเนี้ย
ฮอด
ฮอดสายเลย
เนอะ
แล้วก็อันนี้เป็น RGB เรียกว่าเกือบทั้งเคสทั้งเครื่องเลยก็ว่าได้นะ 41,490 มีอะไรบ้างสำหรับสเปคเครื่อง CPU เนี่ยเป็น i5 73 13 500 14 core 20 thread บอร์ดเป็น B760 MDS 3H จาก Gigabyte เป็น DDR4 การ์ดจอ RTX 4000 Series 4060 8 GB จาก Galax One Click OC RGB Effect แล้วก็มีชุดน้ำปิด ตรงนี้เป็นชุดน้ำปิด 2 ตอน 240 มม จาก Semi Coolman เป็นตัว RGB